สวัสดีค่ะไหมสูงค่ะสวัสดีค่ะเมอนี่ก็มางานกับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะเมอนี่น้อง Buakaew ก็ที่ไรปลาปิดปีน้องๆเฮากะเฮ็ดเมนูอ่า เมนูจากอันนี้ค่ะ โถเหลืองค่ะ เฮาเอ่อน้อง Buakaew ที่ป้าปีปีน้องๆเฮากะเฮ็ดเมนูโถเหลืองค่ะเอ่อตีเอาโถเหลืองนี่กะเฮ็ดต้วยหวัดที่ไรหลายเจอหลายเมียวจีค่ะนี่ค่ะโถเหลือง มาลุ้นกันว่า เอ่อ มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า โถเหลืองอันนี้นั่น เอ่อที่เฮ็ดหลายๆเมนูแล้วแต่ละเมนูนั่นที่เป็นจื้อหือที่ออกมาหน้าตาจื้อหือแล้ว เอ่อแต่ละเมนูนั่นปีๆน้องๆเขาเคยกินอยู่ห้าไอค่ะเขาไปลุ้นจำกันแล้วก็ไปเฮ็ดจำกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นมาทำเมนูถั่วเหลืองนะคะเอ่อถั่วเหลือง เอ่อถั่วเหลืองเนี่ยจะทำได้กี่เมนูและจะเป็นเมนูอะไรบ้างและจะเป็นเมนูที่ทุกคนนั้นเคยกินหรือเปล่านะคะก็คือ เอ่อก่อนหน้านี้น้องแก้วก็เคยทำเมนูถั่วเหลืองเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะก็เอ่อมีหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยอยากจะเห็นเอ่อเมนูนี้จังวิธีทำมันคือยังไงนะคะวันนี้น้องแก้วจะมาสาธิตแล้วก็จะทำให้ทุกคนได้ชมและก็เอ่อคลิปตอนแรกๆที่น้องแก้วทำคลิปใช่ไหมจะมี พี เอฟ ซี เข้ามาเที่ยวที่บ้านแล้วทำข้าวใส่น้อยและมีคนถามว่าเออเราไป เออปั่นข้าวที่ไหนนี่ค่ะ อุ๊ยไม่เห็น นี่ค่ะอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะเพิ่งเพิ่งซื้อมาใหม่ๆยังไม่ถึงเดือนมั้งคะนี่ เครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นปั่นข้าวก็ได้ปั่นถั่วก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปปั่นถั่วพร้อมๆกันเลยดีกว่าแล้วเราไปลุ้นกันว่าวันนี้น้องแก้วจะทำเมนูอะไรให้ทุกคนได้ชมบ้างจะตื่นตาตื่นใจมากแค่ไหนและจะเป็นอะไรยังไงเราติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น น้ำร้อนที่เดือดที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ถั่วเหลืองของเราที่เรา ได้อันนี้มาตะกี้นะคะ ได้ปั่นมาแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะเอาน้ำเดือดเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ถ้าหากว่าเรานวดด้วยน้ำเปล่า เออมันก็ได้อยู่แต่ว่า เออจะบอกยังไงถั่วมันจะไม่ค่อยออกมาเนาะ น้ำของถั่วมันจะไม่ค่อยออกแต่ถ้าหากว่าเรานวดนวดด้วย เอ่อน้ำร้อนนะคะ ถั่วน้ำน้ำถั่วเหลืองเนี่ยมันจะออกมาเต็มที่เนาะ นี่นะคะ แล้วก็นี่น้ำที่เราเตรียมไว้แล้วก็ผ้าขาวที่จะเอาไว้กรองนะคะนี่ แล้วก็ มีอีกหลายอย่างหลายอันที่ต้องเตรียมนะคะที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะน้องแก้วก็ได้เตรียมผ้าขาวแล้วก็กะละมังเขาเรียกว่าทางชินูเรียกว่าอ่าง แล้วก็จะเอาถั่วที่เรา ใส่น้ำร้อนตะกี้นะคะเทลงไปค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะเทลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็จะกรองอันนี้ค่ะ เอาน้ำเต้าหู้นะคะทำแบบสดๆร้อนๆเลย ทำด้วยมือนะคะไม่ได้ทำแบบ เราต้องคั้นด้วยมือเนาะ ตอนนี้นะคะน้องแก้วก็ได้สุมไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาหม้อ ล้างให้สะอาดนะคะมาตั้ง แล้วก็ จะเอา นี่ค่ะ น้ำเต้าหู้ของเราเทลงไปเลย อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เอ่อที่กรองด้วยน้ำอุ่นนะคะแล้วตอนนี้นะคะน้องแก้วก็คือเอ่อน้ำเต้าหู้ของเราเดือดแล้วเนาะก็คือเอาไฟออกแล้วก็อันนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ชม เครื่องที่เราจะใส่นะคะอันนี้จะเป็นเอ่อหินชนิดหนึ่งนะคะที่เราใส่แล้วเอ่อเพื่อที่จะทำเต้าหวยนั่นเองนะคะ เอ่อ อันนี้คือครั้งที่สองเนาะเรามาลุ้นกันว่าน้องแก้วจะทำถูกไหมน้องแก้วใส่ครึ่งฝาน้ำอันนี้นะคะ แล้วก็ละลายแล้วนะคะ
มันก็ใหญ่มองอีแสงเลย
ละลายละลายหินตัวนี้แล้วเนาะทางเชียงตุงเราจะเรียกว่าเอ่อลูกวัวหลงหรือว่าเอ่อหินก่อเออ ใส่ลงไป เพราะว่าเราจะเอา น้ำเต้าหู้ของเราเดือดๆนี่นะคะ ใส่ เท่านั้นไม่พอ เราจะต้องเทกลับไปกลับมาสองสามครั้งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ และแล้วน้องแก้วก็ได้ไปล้างหม้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะล้างหม้อเรียบร้อยให้มันสะอาดนะคะแล้วก็เอามาตั้งอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำไมต้องตั้งใช่ไหม จะสงสัยกัน นี่ค่ะรอบอันนี้คือเป็นน้ำเต้าหู้ที่ เอ่อเราคั้นด้วยน้ำเปล่านะคะ เอามาเทใส่อีกครั้งหนึ่ง เราจะทำเต้าหู้อ๋อไม่เออน้ำเต้าหู้อันนี้คือเต้าหวยนะคะนั่นก็คือสองเมนูแล้วนะคะเมนูที่สามเมนูที่สี่คืออะไรโอ้ เจ้าตัวเล็กปวดค่ะทุกคน และแล้วตอนนี้นะคะน้องแก้วก็ได้เอาเต้าหวยนะคะที่เราทำเต้าหวยตะกี้เนาะนี่ เต้าหวยนะคะจะมากรองให้เป็นเต้าหู้ขาวค่ะอันนี้จะเป็นผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็ตักเต้าหวยใส่ลงไปเลยค่ะ กรองไว้พรุ่งนี้ก็เป็นเอ่ออันนี้แล้วเนาะเป็นเต้าหู้ขาวนะคะหลังจากที่
คือคอมมันเนี่ยมันโกรธเลย
เราต้มเสร็จแล้วนะคะ น้ำเต้าหู้ค่ะ
โกคอมมันอยู่ในแถวตรงนี้โกก็ยัง
มานั่งดื่มน้ำเต้าหู้อุ่นๆแล้วก็นั่งคุยกันฟิงพิงไฟข้างหลังนะคะก็จะอุ่นๆหน่อยนะคะเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะ
แต่การเนาะ อืมไก่ตุ๊ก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 
อุ่นมากๆเลยค่ะ ทั้งอร่อยทั้งอุ่น
เอาทำเตี้ย
จังหวาน
เอาทำเตี้ย
นางกินแล้วตะกี้นะคะ
มันกินละกำกินน้ำถูกกำน้ำความน้ำ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ก็
สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันใหม่เนาะเดี๋ยวน้องก็จะมาแกะเต้าหู้เต้าหู้ขาวนะคะ พังเจ้าตัวเล็ก นี่ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เต้าหู้ขาวที่เราทำเมื่อวานนะคะ เราจะแบ่งออกมาทำเป็นสองเมนูนะคะ นี่ เต้าหู้เต้าหู้ค่ะ เราจะเริ่มเมนูแรกด้วยการตั้งกระทะแล้วก็นี่นะคะ น้ำมันกรุ๊ปค่ะเราจะทำอาหารด้วยน้ำมันกรุ๊ปนะคะวันนี้ ใส่น้ำมันลงไปเลย แล้วก็เครื่องเคียงของเรานะคะวันนี้นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมกระเทียมหอมแดงพริกพริกสดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตะไคร้นะคะ เริ่มจากการใส่กระเทียมลงไปก่อนเลย พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะเราก็จะเอาหอมแดงลงไปเลยนะคะ โอ้ไฟแดงมาก คั่วกระเทียมเอาคั่วหอมแดงสักพักหนึ่งก็จะเอาพริก กับเอ่อ ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยตัวนี้นะคะ เอ่อเราจะเรียกว่าข้าวมิ้นหรือว่าผองมิ้นนั่นเองนะคะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะแรงเกินไปใส่แค่นี้นะคะ พอทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ เต้าหู้ค่ะ ก็จะทำเอ่อหั่นให้เป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ แล้วก็เอาลงไปผัดก่อนนิดนึงเนาะ กลิ่นหอม <laughs> กลิ่นเข้าจมูกแบบเต็มๆเลยนะคะเนี่ย ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเอาน้ำลงไปใส่นะคะ โอ้ เอาน้ำลงไปใส่ค่ะ แล้วก็พักไว้ ให้เอาจะพักไว้แล้วก็ให้มันเดือดก่อนเนาะ แล้วตอนนี้เต้าหู้ของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาผักใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือ ผักชีค่ะ ผักชีและอันนี้ก็จะเป็นผักกระเทียมนะคะ โรยลงไป โอ้โห น่ากินมาก แต่ลองชิมแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เราเรียกว่าแกงโถผู้นะคะ ทางเชียงตุงเราจะเรียกว่าแกงโถผู้ค่ะ โถผู้ก็คือเต้าหู้ขาวเนาะ ก็คือแกงเต้าหู้ขาวนั่นเองนะคะ นี่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เราจะเริ่มเมนูที่สองด้วยการตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันกรุ๊ปลงไปอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่เลย ก็จะมีพริกสด มีกระเทียม มีหอมแดงค่ะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปก่อนเลย ผัดให้กระเทียมสุกก่อนนะคะ พอกระเทียมมันเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะลง อันนี้ลงไปเลยนะคะ หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปเลย พอใส่หอมแดงสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะใส่พริกสดลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือแล้วก็ผงนัวค่ะ ผงนัวนะคะ ทุกอย่างเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ ผงมิ่นนะคะ จะเติมให้เป็นสีสันของอาหารเนาะ มันจะมีสีเหลืองๆนะคะ พอใส่ลงไปแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ลงไปผัดค่ะ นี่ อันนี้คือกากของเต้าหู้นะคะ กากของน้ำเต้าหู้หรือว่าเต้าหู้ขาวของเรานั่นเองเนาะ ที่เราทำเมื่อวานนะคะ ก็เลยเก็บไว้แล้ววันนี้ก็จะเอามาใส่นะคะ นี่ ผัดกากเต้าหู้ค่ะ ทุกคนเคยลองชิมไหมคะ ผัดกากเต้าหู้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ พอผัดให้มันได้ที่นิดนึงแล้วเราก็เอาน้ำเทลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เพราะว่าเนี่ยมันกากเต้าหู้เนี่ยมันก็จะกินน้ำเยอะมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องใช้เวลาในการต้มให้มันสุกเนาะ ก็ต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ นี่ดูสิ น้ำอ่ะใส่ลงไปก็เยอะนะ แต่พอคนไปคนมาแล้วเอาหายหมดเลยนะคะ น้ำหายหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งสักสิบห้านาทีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้มาใส่ค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาผักชีกับต้นหอมโรยลงไปนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะเนาะ เน้นผักนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ แล้วค่อยชิม แล้วถ้าหากว่าชิมแล้วเนี่ย เอ่อ รสชาติมันเป็นยังไง โอเคไหม แล้วเออ ต้องเติมอะไรอีกก็สามารถเติมได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจากเมนูกินเล่น ทานเล่นๆนะคะ มาเป็นเมนูกับข้าวนะคะ ด้วยวิธีนี้นะคะ มีใครเคยลองทานหรือเปล่าคะ กากของเต้าหู้ค่ะ เอามาผัดเป็นแบบนี้นะคะ นี่ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน และแล้วเมนูที่ทุกคนเห็นตะกี้ก็คือนี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จะใส่จานแล้วแบบนี้นะคะ และเมนูต่อไปที่จะทำน้องบัวแก้วได้ทำเครื่องเคียงเอาไว้แล้วนะคะ จะมาแนะนำเนาะว่ามีอะไรบ้างและเมนูนั้นชื่อว่าอะไรนะคะ จะมีพริกสด เอ่อหอมแดง กระเทียม ขิง แล้วก็ตะไคร้นะคะ มีหลายอย่างพร้อมๆกัน แต่ยังไม่เสร็จเท่านี้นะ หั่นมาแล้วแต่ยังไม่เสร็จต้องเอาทุกอย่างนี้มารวมกันแล้วก็โขลกให้มันละเอียดและก็เข้ากันทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราเอาทุกอย่างไปลงครกแล้วก็โขลกไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ และแล้วเราก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปก่อนนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็เอ่ออันนี้นะคะสองอย่างจะเป็นขิงกับตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปก่อน เราจะใส่ลงไปทีเดียวพร้อมๆกันทั้งหมดไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันจะไม่ละเอียดนะคะก็ใส่แบบนี้ก่อนแล้วก็ตำอันให้อันนี้ละเอียดก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นเข้าไปอีกนะคะ นี่ ตำให้เอ่อสามอย่างละเอียดได้เท่านี้เราก็จะเอาพริกมาใส่ค่ะ พริกสดนะคะมาใส่ลงไปเลยเราต้องตำพริกก่อนที่จะตำหอมแดงนะคะถ้าไม่งั้นกลัวว่าพริกจะ ไม่ละเอียดนั่นเองค่ะและแล้วเราก็ตำต่อค่ะ ตำต่อให้ทุกอย่างละเอียดนะคะ พอตำให้ทุกอย่างเข้ากันพอประมาณเราก็จะเอา หอมแดงเราใส่ลงไปนะคะ แต่ต้องใส่ทีละครึ่งนะคะเพราะว่าหอมแดงเราจะใช้เยอะกว่าทุกชนิดเนาะใส่ทีละครึ่งกลัวมันจะไม่ละเอียดนะคะแล้วเราก็ตำต่อค่ะหรือว่าโขกต่อนั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นพริกเกลือที่เราโขกนะคะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้และเราก็จะเอามาใส่ในตรงนี้นะคะนี่ นี่เลยค่ะอันนี้คือเต้าหู้ขาวของเราที่เราทำเมื่อวานเนาะเราก็จะเอาใส่ลงไปเลยเอาพริกเกลือทั้งหมดที่เราทำนั่นแหละใส่ลงไป พริกเกลือก็เยอะมากอยู่พอสมควรนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใส่พริกเกลือแล้วนะคะเราก็จะใส่นี่ค่ะเกลือค่ะ แล้วก็ผงนัวนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อจะได้เป็นสีสันนั่นก็คือนี่ค่ะ ข้าวมิ้นนั่นเองนะคะหรือว่าผงมิ้นนั่นเองนะคะและเราก็จะใส่อันนี้ด้วยนะคะน้ำมันพืชค่ะ อันนี้น้องแก้วใส่น้ำมันกรุ๊ปนะคะ แล้วก็จะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันไม่ก่อนแรกต้องใส่อันนี้ก่อนนะคะผักค่ะทุกคนผักชีกับต้นหอมนะคะหรือว่าใครมีผักอะไรก็สามารถใส่ได้นะคะ ผักเนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อ มันจะมีช่วยให้มีสีสันนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ทำการขยำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ และแล้วตอนนี้ก็ค่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้น้องแก้วทำหลายอย่างเนาะก็เลยเอ่อค่ำนะคะที่จริงเนี่ยเต้าหู้เต้าหู้ที่เราหมักไว้เนี่ยไม่ใช่หมักเราผสมเครื่องเนี่ยมันสามารถที่จะห่อแล้วก็นึ่งได้เลยทันทีนะคะแต่ว่าน้องแก้วไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็เลย เอ่อเอาไว้ก่อน แล้วก็มาทำคืนนี้นะคะ เราจะต้องมีนี่ค่ะมีตอก แล้วก็มี เอ่อตองกล้วยที่ทำความสะอาดแล้วก็ทาน้ำมันเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะมาห่อค่ะ ตักใส่เลยนะคะ นี่ แล้วก็ทำการห่อค่ะ ห่ออันนี้ก็คือห่อหมกนั่นแหละค่ะคือคล้ายๆเราก็ห่อวิธีเดียวกันกับห่อหมกนะคะเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ห่อหมกห่อยังไงอันนี้ก็ห่อแบบนั้นเลยค่ะ นี่ แต่ของคนอื่นห่อยังไงไม่รู้แต่ของน้องบัวแก้วนี่จะ มัดสองข้างนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ พับเข้ามาหากันแบบนี้ แล้วก็เอาตอกที่เราเตรียมไว้นั้นมามัดค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าหน้าตาประมาณนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวน้องแก้วจะถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าเอ่อน้องแก้วทำยังไงวิธีการห่อก็คือแบบนี้นะคะเอาใบตองมาหนึ่งใบแล้วก็ ตักเต้าหู้ที่เราหมักไว้แล้วไม่ใช่หมักผสมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ห่อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พับขึ้นมา แล้วเราก็มัดตรงที่พับขึ้นมานี้เลยนะคะ สอง <coughs> แล้วก็อันนี้นะคะตรงปลายเนี่ยเนาะ นี่แล้วก็พับลงมาแบบนี้เลย แล้วก็เอาตอกมามัดอีกเช่นเคยค่ะมัดทั้งสองข้างเลยเนาะ นี่เลยค่ะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มีสองห่อแล้วนะคะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้อันนี้นะคะนี่ดูให้ดูหน้าตาอันนี้คือห่อหมกที่เราห่อเรียบร้อยแล้วใส่ตะแคงเรียบร้อยแล้วก็เอามานึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เอาผ้าปิดไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาชิมเนาะ ตอนนี้น้องแก้วจะมาชิมเมนูที่เราทำตะกี้นะคะอันนี้จะเป็นกากของเต้าหู้นะคะผัดนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแกงโถผู้นั่นเองค่ะ ที่จริงอ่ะน้องแก้วกินไปแล้วตอนกลางวันนะคะ ลองชิมไปแล้วเนาะแต่อันนี้จะมาชิมให้ทุกคนได้เห็นนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นเอ่อกับข้าว เอ่อ จะบอกไงข้าวเย็นของน้องแก้วนะคะนี่เลยค่ะ อืม จะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะคะ กากของเต้าหู้ผัด มันก็คือ คล้ายๆเหมือนรสชาติมันเหมือนผัดผักแต่ว่า มันจะมี สารอาหารเยอะกว่าแล้วก็จะ อิ่มเร็วกว่าอิ่มนานกว่าเออมันจะประมาณนั้นนะคะรสชาติก็อร่อยค่ะ แล้วก็อันนี้ เต้าหู้เนี่ย คือเราทำเองเนี่ยข้อดีคือเต้าหู้อะ เวลาเรากัดเข้าไปใช่ไหม มันจะละลายในปากเลยคือตักเข้าปากก็คือแบบละลายเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็มี รสชาติของพริกแกงอร่อยมากๆเลยค่ะ อืม มามากินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ อืม อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะนี่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่อถ้าหากว่าเรานึ่งเสร็จใหม่ๆอ่ะเรากินแบบนี้ก็อร่อย อย่างหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเราแบบ เอ่อแกะแล้วข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ดูมีเนื้อนั่นเนาะ นี่ค่ะห่อหมกของเรา ห่อหมกเจนะคะก็จะมีแบบเครื่องเคียงหลายๆอย่างเนาะ นี่ นี่เลยค่ะหน้าตาอร่อย หน้าตาน่าอร่อยนะคะเรามาชิมด้วยกัน อืม ได้รสชาติแบบเต็มๆอร่อยมากค่ะ
เกมกัน
นี่ อุ้ย ทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะทุกคน
น่ะน่ะน่ะ น่ะอยู่ดีดีอ่ะน้องอ่ะ ไก่ตั้งหลังโอ๊ยโอ๊ย
นี่ค่ะ มันก็คือรสชาติของห่อหมกนั่นแหละค่ะแต่เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์มาเป็นเจนะคะ
ไปก็นอกไปเก่งหยัดข้างเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแก้วก็จะมาขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ เมนูก็ได้สามเมนูสี่เมนูนะคะในในเมนูถั่วเหลืองนะคะก็ อันนี้จะเป็นแค่นิดหน่อยเนาะที่จริงเมนูถั่วเหลืองอะทำได้เยอะมากกว่านี้นะคะก็หวังว่าวิธีทำและขั้นตอนการทำน่าจะเหมือนทุกคนและเอ่ออะไรที่แตกต่างและอะไรที่ไม่เหมือนหรือว่าคนไหนที่ยังไม่เคยทำก็ลองเอาไปทำดูนะคะอร่อยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเหมือนนี่ น้องแกก่อนไรเฮ็ดเมนูถั่วเหลืองคือปีปีน้องๆเฮาอะไรตัวหน่อเหมือนก็ก็คือเคยเฮ็ดกินเหมือนก็ก็เคยเฮ็ดกินนี่ค่ะก็เอาคลิปของน้องแก้วตัวแล้วก็เฮ็ดตามวิธีที่น้องแก้วเฮ็ดค่ะอร่อยหวานค่ะหวานเตะๆก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าที่เป็นประโยชน์เอ่อปันปีปีน้องๆเนาะคือความตีอันเคยเฮ็ดเออคือแนะนำว่าเฮ็ดเหมือนน้องแก้วนี่ใจห้าแล้วสำหรับคนติ๋มเคยเฮ็ดเอาไปเฮ็ดจ้ำตัวหวานที่หวานอยู่ให้ค่ะสำหรับเหมือนนี้ก่อนที่ขอลาปีๆน้องๆเฮาไว้กันอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ